Altis โฉมนี้ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะที่สุดแล้วนะครับกับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า ก่อนจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นหน้าใหม่นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้น ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะหากใครหา Altis โฉมนี้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกท่านด้วยนะครับผมและผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่เดิม ที่นี่ผมมีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี ผมมีหมดเลยนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอกับรถเก๋งสุดประหยัดอึดถึกทนที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือจะเป็นใครไปไม่ได้นะ Toyota Corolla Altis นั่นเองและเป็นโฉมนี้ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับโฉมก่อนที่จะปรับโฉมเป็นโฉมปัจจุบัน ซึ่งเป็นโฉมที่ราคาค่อนข้างดีนะครับผมราคาเอื้อมถึงง่ายๆเลยนะครับอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคันนี้มากับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับ Toyota Corolla Altis นะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย Altis เนี่ยวิ่งกันแบบว่าโอ้โหหลายแสนกิโลเมตรเลยนะครับคันนี้ไมล์แค่แสนสองเท่านั้นนะครับผมสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมโฉมสุดท้ายก่อนที่จะปรับเป็นโฉม New นะครับผมตัวรถไมล์แสนสอง ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายได้ หมื่นสาม หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยออกรถคนเดียวจบเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาวนดูรอบๆตัวรถนะ นี่เลยนะครับผิวพรรณเป็นไงฮะสวยเสมอกันรอบคันเลยนะครับเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันต่างๆไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับผมเนี่ย ตัวรถสภาพเต็มมากๆนะครับผมใช้งานน้อยด้วยไมล์แค่แสนสองนะครับพาวนดูรอบคันนิดนึงนะสีบรอนซ์เงินเดิมสวยจากโรงงานนะครับผมนี่เลย พาวนดูรอบๆก่อนนะขออภัยนะครับเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้รถเยอะมากๆนะใครหารถใช้งานใครอยากออกรถใหม่ก่อนปีใหม่เนี่ยติดต่อเบอร์โทรด้านล่างหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวให้คำตอบให้นะว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนี่ฮะผมพาวนดูรอบคัน สวยๆเลยนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินเดิมสวยจากโรงงานไฟหน้าสวยใสทั้งสองฝั่งเสมอกันแบบนี้เลยนะฮะหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยอ่ะมาดูกันเรื่องของดีไซน์กันหน่อยนะครับผมโฉมนี้เป็นโฉมก่อนที่จะปรับเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ หน้าตาเขาก็ดูดีอยู่นะดูทันสมัยอยู่นะครับผมโลโก้ Toyota ตรงกลางนะครับตัดด้วยกับเส้นโครเมียมพาดผ่านจากซ้ายถึงขวาแบบนี้เลยสวยๆนะแล้วก็ไฟหน้าเขานะครับ หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมแต่ว่ามีไฟ daylight มาให้ในโคมเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านบนนะครับไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองเลยนะครับสองฝั่งให้ดูเนี่ยฮะใสเสมอกันทั้งสองฝั่งนะครับผมบริเวณกันชนหน้านะเนี่ย ไม่มีรอยหินรอยขูดใดๆใหญ่ๆเลยนะครับผมสีสวยฉ่ำมากๆนะครับรวมถึงด้านบนนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มียุบไม่มีบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆใหญ่ๆให้เห็นเลยนะครับผมสวยมากๆนะคันนี้ อ่ะภายในนะครับให้ดูด้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมอ่ะเนี่ยด้านข้างนะครับผมกันชนหน้าแก้มข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับผมมองไปด้านข้าง สี่สิบห้า องศาตัวรถสวยเนียนมากๆนะครับผมไม่มียุบไม่มีบุบนะครับผมล้อแม็กคันนี้นะครับมากับแม็กขอบ สิบหก นะ two-tone ปัดหน้าเงาลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรัดมากับยางดันลอป ปี สองพันยี่สิบสาม นะสเปคยางคันนี้นะครับก็จะเป็น สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมคันนี้ได้มากับดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับผมระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ใช้ครบครันเลยนะครับผมอ่ะกระจกมองข้างคันนี้ปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ให้ดูนะฮะบานประตูต่างๆสีสวยเนียนๆแบบนี้เลยนะครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่ามีตัดด้วยเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับด้านหลังเช่นเดียวกันนะนี่พามาดูด้านหลังนะครับ ย้อนแสงนิดนึงขออภัยนะครับผมนี่เลยไฟท้ายหล่อๆแบบนี้นะไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมสวยๆใสๆไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงาใดๆนะครับผม หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้แต่ยังไม่มีกล้องถอยมาให้นะด้านหลังก็สวยงามนะครับชุดสเกิร์ตด้านหลังเห็นไหมสีสวยฉ่ำๆเดิมๆเสมอกันแบบนี้เลยโลโก้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ชัดเจนนะครับผม ด้านขวาของตัวรถนะครับสีสันผิวพรรณสวยงามนะครับผมแนบสนิทชิดกันแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานเลยมือเปิดประตูคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับมาพร้อมกับระบบ Smart Entry นะสัมผัสเปิดรถได้เลยนะครับผมพกกุญแจไว้กับตัวหลังคาคันนี้นะครับสีสันสวยงามเห็นไหมฮะสีบรอนซ์เงินเดิมสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยอะไรตกใส่ใหญ่ๆเลยนะครับผมสวยน่าใช้มากเลยนะคันนี้ผมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟิล์มไม่มืดมากนะครับสำหรับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบฟิล์มมืดๆนะคันนี้น่าสนใจนะครับผม อ่ะไปดูในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะครับ รถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเรารับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกลับสีไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะให้ดูภายในนิดนึงนะครับสีเบจนะเดี๋ยวผมพาไปชมโดยละเอียดตอนนี้พาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ นี่เลย นะครับแงะออกมานะฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมๆชัดเจนแบบนี้เลยนะครับมองไปเม็ดไหนก็ชัดนะครับเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือการกลับสีมาแน่นอนนะครับลูบไปเนี่ยผิวเนียนเลยนะครับผมไม่เป็นแบบผิวขรุขระเปลือกส้มใดๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีการบิดงอของเม็ดอาร์คเลยนะครับถือว่าสวยโครงสร้างดีเลยคันนี้ผมมีบริการตรวจรถให้นะครับจากบริษัทที่ได้มาตรฐานมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะแล้วมีใบ cer การันตีให้ด้วยนะครับผมว่ารถสภาพนี้สภาพเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกอไม้มาแน่นอนอ่ะให้ดูบานประตูนะบานพับอาจจะมองยากนิดนึงนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะให้ดูเห็นไหมฮะ หัวน็อตเดิมๆเลยไม่มีขยับที่บานประตูนะครับผมไม่มีการซ่อมใดๆมาแน่นอนนะฮะ หัวน็อตเดิมๆเสาบีเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้สีสวยมากๆนะครับทั้งภายในและภายนอกเลย plate name นี่ครับปีสิบเก้าชัดเจนนะครับผมตรงรุ่น TOYOTA ALTIS ปีสิบเก้านะครับผม เนี่ยน็อตบานประตูนะฮะหัวคมๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะ ประตูด้านหลังครับ มาดูการโครงสร้าง บอกเลยว่าเดิมสนิททั้งคันเนี่ยนะเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับเนี่ยดูดิไม่มีบิดเบี้ยวบิดงอใดๆนะครับผมโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรอยคีบ robot จากโรงงานนะครับผมคีบทำสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ยังไงก็ห้าดาวครับคันนี้โครงสร้างบอกเลยนะครับผมซ้ายขวาหน้าหลังเดิมสนิทเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง บอกเลยว่ารถทุกคันเราคัดมาให้ลูกค้าแล้วนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าได้รถไปเนี่ยยังไงก็รถเดิมแน่นอนนะครับเนี่ยดูดิ จุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยด้านล่างก็เนี่ยเห็นไหมรอย รอยคีบนะครับหุ่นยนต์คีบทำสีจากโรงงานนะครับอยู่เหมือนเดิมครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้น่าใช้มากนะอันติสโฉมนี้ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะนะครับผมก่อนจะเป็นโฉมปัจจุบันนะเพราะว่าราคาค่อนข้างดีนะครับผมสามแสนไปปลายสามแสนกลางๆอย่างเงี้ยผ่อนเบาๆหกพันกว่าบาท ได้ขับอันติสแล้วรถเก๋งคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่เลยบานประตูคนขับนะครับ เห็นไหมฮะ spot เม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนแบบนี้เลยไม่มีการบิดงอใดๆนะครับเนี่ย สวยมากๆเลยคันนี้นะครับน่าใช้มากๆนะอันติสถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีนะครับผมรถของผมเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมมีประวัติศูนย์ตรงเป๊ะเช็คได้เลยนะครับผมอ่ะ นี่เลย รู้แล้วว่ารถอันติสเนี่ยเป็นรถที่อึดถึกทนจริงๆเพราะว่าเนื่องจากเป็นรถที่เขาชอบใช้แบบว่าเอาไปใช้ทำแท็กซี่หรือเอาไปใช้ทำรถหน่วยงานต่างๆนะครับผมเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้อึดถึกทนใช้งานกันไปแบบว่า เจ็ดแสน แปดแสน โลก็มีนะครับผมอ่ะ มาดูเรื่องของดีไซน์ interior ภายในกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่บานประตูก่อนเลยคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า คันนี้เขาจะดีไซน์ด้านในเป็นสีดำ two-tone กับสีเบจนะครับสีครีมสีเบจประมาณนี้นะครับผมเริ่มที่บานประตูนะฮะนี่เลย ตกแต่งด้วยกับสีเบจแบบนี้นะครับเป็นวัสดุแข็งนะวัสดุ hard แบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีบุหนัง soft touch มาให้นะบริเวณที่รองแขนรองศอกเนี่ยก็จะบุหนังมาให้เช่นเดียวกันนุ่มๆนะครับผมกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะครับผมระบบ central lock มีให้จากตรงนี้นะด้านล่างก็เป็นลำโพงที่วางขวดน้ำแล้วก็อะไรต่างๆเก็บของนิดๆหน่อยๆนะครับผมเนี่ย ประตูสะอาดสะอ้านเลยเห็นไหมฮะไม่มีรอยรองเท้ารอยอะไรขูดขีดรุนแรงเลยนะครับผมเนี่ยรอยอาร์คบริเวณประตูเห็นไหมฮะสวยกลมๆแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยเสาบีนะฮะ ฝั่งนี้หัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมน่าใช้มากเลยกับราคาประมาณนี้นะฮะขึ้นมาดูบนรถกัน ขึ้นมาดูบนตัวรถนะคันนี้สภาพกริบมากภายในสปามาให้อย่างสวยเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยคันนี้บอกเลยใครเห็นคลิปนี้นะสนใจเนี่ยคุณซื้อคุณรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมพร้อมใช้มากๆนะครับผมเนี่ยพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆได้จากบริเวณซ้ายมือตรงนี้หุ้มหนังมานี่เลยนะครับตัวสภาพหนังสภาพแน่นๆแบบนี้เลยไม่มีการ fade การลอกการล่อนใดๆครับได้ไม่มีปรินะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้ครับหน้าปัดเข็มสามช่องแบบนี้เลยนะครับวัดรอบวัดความเร็วอ่าแล้วก็ระดับน้ำมันนะครับมีจอดิจิตอลด้านล่างบอกเลขไมล์อีกทีหนึ่งนะครับผมภายในแผงคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆนะครับสวยๆสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับผมวิทยุตรงกลางได้เป็นแบบวิทยุนะครับ ยังไม่ใช่จอนะคันนี้สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมหรือว่าเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับแอร์คันนี้เป็นแบบ manual นะด้านล่างก็มี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ที่ช่องเก็บของประมาณหนึ่งนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับผมเบรกมือแบบ manual ที่วางขวดน้ำสองจุดนะครับผมด้านบนก็กระจกมองหลังแบบ manual นะฮะกระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับผมและมีไฟมาให้ด้วยนี่เลยไฟเปิดปิดได้นะครับผม ผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟมาให้ด้วยนะครับไฟสองแผ่นที่ตรงกลางก็มีมาให้เช่นเดียวกันแสงสี warm แบบนี้นะครับผมเพดานสวยใสเลยคันนี้สีเบจเห็นไหมไม่มีรอยหนักๆรอยเจิมรอยอะไรเลยนะครับผมสวยมากภายในนะฮะเสียงหลงเลยนะครับผมอ่ะ ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดปรับเปิดกระจกมองข้างเนาะอันนี้เป็นปุ่ม Engine Start ของเขานะครับผมนี่เลยนะครับด้านล่างนี่เลยแป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับผมเนี่ย ช่องเก็บของนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้านะเปิดฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณนี้นะครับให้ดูตัวเบาะนิดนึงคันนี้ดูเบาะดิ เบาะหนังสีครีมเบจแบบนี้แน่นๆตึงๆเลยนะ ตึงมากนะครับผมเนี่ยฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยไม่มีการปริฉีกขาดยับย่นใดๆเลยน่าใช้มากคันนี้สภาพเบาะคือเต็มจัดนะครับบอกเลยเต็มมากๆดูด้านหลังครับ เนี่ยดูดิ เบาะหลังนะครับผมนั่งสบายนะเนี่ยหัวหมอนสามตำแหน่งนะครับผมเบาะแน่นๆตึงๆเลยและไม่ต้องห่วงครับผู้โดยสารด้านหลังครับเรามีพอร์ต ยู เอส บี มาให้แล้วสองจุดนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับผมผู้โดยสารด้านหลังแบ่งกันไปเลยคนละช่องนะครับผมอ่ะ ไปดูด้านของโครงสร้างด้านท้ายนิดนึงนะ ฝากระโปรงท้ายเปิดขึ้นมา นี่เลยนะครับผมโครงสร้างดูน็อตนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสีสันเดิมๆด้านๆแบบนี้เลยนะครับ sealer ซีลต่างๆเห็นนะ เนี่ยฮะจิกแล้วเป็นรอยเล็บเลยนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมๆสวยมากนะด้านบนเช่นเดียวกันนะครับจิกออกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยบริเวณรางน้ำครับจุด spot รอยอาร์คชัดเจนเห็นไหมฮะกลมๆแบบนี้เลยนะครับด้านนี้เช่นเดียวกันหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเนี่ย น็อตสองตัวสภาพเดิมๆรอยอาร์คชัดเจนนะครับกลมๆ sealer อะไรเอ่ย ดีเลยนะครับผมเนี่ยแน่นๆนะครับจิกเข้าภายในก็กว้างขวางตามสไตล์ Altis นะครับเนี่ย กว้างๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับผมวางกระเป๋าเดินทางได้หนึ่งใบสองใบเลยนะครับผมแล้วก็วางของได้อีกประมาณนึงเลย กว้างๆลึกๆนะครับขนของได้สบายแน่นอนนะครับผมมีถาดมาให้นะด้านล่างอันนี้ล้ออะไหล่นะครับผมเราเอาไปเราออกเอาออกไว้อยู่นะครับผมแต่เรามีล้ออะไหล่ให้อยู่นะแล้วก็นี่เลยครับแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับผมให้ดูโครงสร้างครับเนี่ยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคันนี้ รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเนี่ยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับทั้งคันนะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผมสวยมากน่าใช้นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปติดเครื่องคันนี้ให้ดูนะครับบอกเลยว่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดแน่นอนนะครับผมให้ดูระบบล็อกคันนี้ก่อนนะฮะ นี่เลย กดคันนี้เพื่อปลดล็อกพอล็อกรถปุ๊บเห็นไหมฮะกระจกเขาพับแบบออโต้ด้วยนะครับน่าสนใจมาก ก็คือพกกุญแจนะกุญแจ keyless ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับพกไว้กับตัวนะ เวลาจะเปิดเข้ารถนะครับผมเอามือไปแตะปุ๊บเนี่ยฮะรถปลดล็อก รถปลดล็อกปุ๊บ เนี่ยอันหนึ่งนะ นี่ไงพอรถปลดล็อกปุ๊บกระจกเปิดทันทีนะครับผมกระจก part เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะเข้ามาดูด้านในนะครับนี่เลยให้ดูเลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสองหมื่นหกอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยหกสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับ TOYOTA ALTIS นะครับผมอ่ะขึ้นมาบนรถนะครับเหยียบเบรกพกกุญแจไว้กับตัวกดปุ่ม Engine Start ได้เลย นี่เลยครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยเห็นไหมฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยหกสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมภายใน นี่ฮะแอร์เย็นๆนะครับเพลงเพราะๆวิทยุต่างๆเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เลยนะครับเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผมแอร์เย็นๆภายในครับนั่งสบายอยู่แล้วครับตามสไตล์อัลติสนะครับผมกว้างขวางแน่นอนนะแต่ผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์สักนิดนึง พามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับนี่เลยเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับผมเนี่ยห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับผมไม่มีการรั่วไหลเยอะของของเหลวใดๆนะครับผมเนี่ย สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยมาดูโครงสร้างครับ หัวน็อตบอกไปแล้วครับไม่มีขยับสักตัวนะฮะเนี่ย เห็นไหมน็อตด้านในเช่นเดียวกันน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับรอยอาร์คบริเวณฝากระโปรงเห็นไหมฮะกลมๆแบบนี้เลยนะครับรูระบายอากาศก็กลมๆนะครับผมเนี่ยสติกเกอร์ อยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์มอกสติกเกอร์แอร์ต่างๆอยู่ครบเลยเนี่ยโครงสร้างบริเวณหัวโช้คนะครับเนี่ยจุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนรวมถึงคานด้านข้างเห็นไหมฮะ เดิมๆแบบนี้เลยน็อตต่างๆไม่มีขยับแน่นอนนะครับรวมถึงคานหน้านี่เลยนะครับไล่ไปเลยนะฮะคานหน้าน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้รับประกันได้เลยว่าโครงสร้างห้าดาวแน่นอนนะครับตรวจรถออกมานะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกับสีมาแน่นอนให้ดูด้านในนะครับอาจจะมองว่าเห็นไม่ก็เห็นนะแต่ว่าสะอาดสะอ้านมากเลยห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับด้านล่างเห็นไหมฮะ สวยๆเลยคานด้านล่างเห็นไหมครับ สวยมากนะครับผมบริเวณฝากระโปรงนะเนี่ยแผ่นกันความร้อนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับผมไม่มีคานขาดหลุดลุ่ยใดๆนะครับผมซีล sealer ฝากระโปรงนะครับเนี่ย นะฮะ จิกเข้าเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับผมสติ๊กเกอร์เหรียญบาทรูระบายอากาศกลมๆไม่คมไม่บิดเบี้ยวนะครับเนี่ยกลมๆรอยอาร์คต่างๆกลมๆแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างดีแนะนำเลยครับคันนี้กับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปีสิบเก้าคันนี้น่าใช้ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะที่ว่าอึดถึกทนประหยัดน้ำมันและดูแลง่ายเข้าซ่อมได้ทุกอู่แนะนำเลยครับกับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมสวยมากอย่างที่พาดูไปในคลิปคันนี้สวยมากๆนะทั้งโครงสร้างภายนอกผิวพรรณภายนอกแล้วก็สภาพภายในห้องเครื่องยนต์ต่างๆสวยมากๆเลยนะครับผมคันนี้ราคาดีๆเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายได้ หมื่นสามพัน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยออกรถคนเดียวจบเลยนะครับผมอ่ะหากใครสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับทักมาได้ตลอดเลยนะครับเช้าสายบ่ายดึกหากมีคำถามนะอยากปรึกษาเรื่องการออกรถต่างๆเงื่อนไขต่างๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาให้เองและดูแลให้นะครับจากต้นจนจบเคสเลยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้า Altis คันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ไปให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ